แต่เก่ามันก็เฮาต้องเอานำร้านเพิ่นแลกเปลี่ยนเงินตราแล้วบัญชี
ทางแม่เพิ่นแลเพิ่นผากบ่ได้ทางแม่เพิ่น
แต่ว่าบัดนี้ทั้งแม่เจ้าน่ะฝากบ่ได้เอ้ามันเป็นหยังบัดนี้
โต
มันบ่เกี่ยวกันได้บัด
เดี๋ยวจะส่งนี่ให้เพิ่นแหละ
แม่เจ้าฝากบ่ได้
เราไปฝากบัญชีเว้น
อ่ะให้ทางตะวันผู้เพิ่นอันเคยเอาเงินเอาหยังบ่ได้บ่เวียดบ่เคย รับเงินรับหยังเทื่อเนาะ
ดึงดึงดึง
แต่เก่าเขาก็ส่งเลขบัญชีเพิ่นเพิ่นก็ป๊อกๆๆเข้าไปก็ได้แหล้ว
ดึงดึง
กสิกรไทย
แต่เก่า แม่เจ้าฝากมาได้แต่เก่า
เรา ฝากในบ้าน แต่บัญชีเขา
มันเป็นนำทางนั้นกันว่าผากบ่ได้ทางนี้น่ะบ่มีปัญหาดอก
แม่นทางนี้มันบ่มีปัญหาดอกเห็นเป็นทางนั้นแหละ
แม่จะต้องไปผ่าอยู่อะไร ต้องไปผ่าอยู่ธนาคารจั่งได้
ต้องหาหลายวิธีนั่นแหละ คันว่าเลขบัญชีอยู่พี่มันบ่มีปัญหาหยังดอกพี่น้องเนาะหลายคนก็โอนมาอยู่ แต่ว่าพี่น้องเอ้ยสาเหตุที่ฝากบ่ได้โอนบ่ได้นี่ย้าน ทางแม่น้องบุญทวีเพิ่นบ่ได้มีปัญหาเนาะ
จริงนั่นแหละผมว่า
นะนั่งลง นั่งลง
มีหยัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หวายเนี่ยมาเบิ่งอีก
ย้านบ่สายฟ้าก็ย้านบ่บ่
จักแล้ว
เก็บแก้ว เอาเก็บเอาสิได้จักขวดก็แท้เจ้าเก็บแก้วนะ เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อยู่หลังบ้านเฮือนซานเนาะสายฟ้าแลบคือเก่าเนาะอยู่กับน้องเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เขาได้หาขวดหกขวดเจ็ดขวด
เอา ทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนมาจังได
เวียมีบัญชีเงินบ่
ฮะ
จะมีบัญชีเงินบ่
มันยังมีบัญชีเงิน
เงินในบัญชี
บัญชีเงิน
บัญชีเงินบัญชีเขาโอนเงินมาหั่นบ่บ่มี ว่าจังได
นะ
ว่าจังไดอยากได้
มาได้ไหน
บ่มีอ้ายบ่มี
ลุงเห็นเด้
บ่เวีย บ่ตานะเขาพูด
บ่ต้าก็บ่มีดอกบ่ต้า
นอกจากอยู่ลุงเห็นเท่านั้นแหละบัญชีไทยน่ะ
นอกจากว่าเจ้า
ฮะ
ต้อง
มาได้เขา ตามมาไปฝากเขาฝากเขาอยากไปฝากที่เวนมันฝากบ่ได้
ไผอยากฝากเงินมา
ไม่ฝากเงินมาให้
แม่อยากฝากเงินมาให้ อ๋อ นอกจากว่าเจ้าต้องได้ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
ไปมาเลย
มาแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ให้บ่หรือแบบใด
ให้ก็ไปฝากในเซเว่นมันฝากบ่ได้
เออ
บริ
ต้องรอถามทางไอรีต้องเบิ่งจ้ะบัด แต่เก่ามันก็เฮาต้องเอานำร้านเพิ่นแลกเปลี่ยนเงินตราแล้วบัญชี
เอาได้แล้ว
ทางแม่เพิ่นแลเพิ่นผากบ่ได้ทางแม่เพิ่น
แต่ว่าบัดนี้ทั้งแม่เจ้าน่ะฝากบ่ได้เอ้ามันเป็นหยังบัดนี้ มันบ่เกี่ยวกันเด้บาดนี้เนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดพี่น้องเนาะขอความรู้หน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
อยากนอน
บัญชีฝากเงินโอนเงินเนาะทั้งน้องวีเพิ่นถามพี่น้องเอ้ยทั้งแม่ฝากเงินให้ไปลิ้นบุญ พูดเท่าไรน่ะ
กุหลาบแล้ว
พูดละ500เงิน500บาทเจ้าสิซื้อหยังเอาบ่ถามเบิ่ง
โอ้โห
ยังบ่รู้ ผู้นี่มันยัง ดีแล้วเนาะ พ่อแม่บ่ได้อยากมาบ่
ว่า
เพิ่นเฮ็ดงานหยังจักอยู่บ่โทรหาเพิ่นอยู่บ่
แม่พอออกเรือ
ฮะ
พอออกเรือ
พ่อเจ้าออกเทื่อ
มันก็ถือที่บ่เหวียงขาย
ฮะ
ห่าน
เลขบัญชีอันนี้แล้วนี่ ก็นี่แหละนี่ตัวเพิ่นฝากเงินเนาะ เจ้าเอาอยู่ให้จ้ะ
นำตะโด
เกียโด ก็น้ำหันแหละแต่เก่าก็จุมาก็เอาน้ำหันนั่นเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งดู
เดี๋ยวจะส่งนี่ให้เพิ่นแหละ แม่เจ้าฝากบ่ได้
เราไปฝากบัญชีไว้
อ่ะให้ทางสาวันผู้เพิ่นอันเคยเอาเงินเอาหยังบ่เวียดบ่เคย ทำเงินทำหยังเทื่อเนาะ
ดึงดึงดึง
แต่เก่าเขาก็ส่งเลขบัญชีเพิ่นเพิ่นก็ป๊อกป๊อกป๊อกเข้าไปก็ได้แหล้ว
ดึงดึง
กสิกรไทย
แต่เก่าแต่เก่าแม่เจ้าฝากมาได้แต่เก่า
เรา ฝากในบ้าน แต่บัญชีเขาฝาก
มันเป็นนำทางนั้นกันว่าผากบ่ได้ทางนี้บ่มีปัญหาดอก
แม่นทางนี้มันมีปัญหาดอกเห็นเป็นทางนั้นแหละ
แม่จะต้องไปผ่าอยู่อะไร ต้องไปผ่าอยู่ธนาคารจั่งได้
ต้องหาหลายวิธีแหละ คันว่าเลขบัญชีอยู่พี่มันบ่มีปัญหาหยังดอกพี่น้องเนาะหลายคนก็โอนมาอยู่ แต่ว่าพี่น้องเอ้ยสาเหตุที่ฝากบ่ได้โอนบ่ได้นี่ย้าน ทั้งแม่น้องบุญทวีเพิ่นบ่ได้มีปัญหาเนาะ
อาจจะเงินเหลี่ยมมุนอยู่ว่า
นะบาดนี้โจมยันบ่มีเงินลิ้นบุญล่ะ
50เงินกับนี่จ้ะ
เอ้าบัด
กินแน่กระเต็กหรือเปล่าเงิน10,000เลย
<laughs> เงินบ่สร้างเงิน ให้ได้ซะ คือว่าไอ้ลี่ก็เบิกให้อยู่มื้อน่ะ
เอา เมื่อคืนกับบุหรี่เอาหอยแช่เมื่อ50บุไม่แช่
ฮาน
พี่มานั่งใกล้ๆพี่นั่งหยังอยู่หั่น
อ๋อ
นั่งไกลกันเด้อสิได้มื้อป้าได้นั่งไกลกันนี่
เอาผมมากัน
เมื่อกันบ่
เมื่อลิงวุ่น
ที่บอก เพิ่นเลิกแล้ว <laughs> บ่อยากเห็นคนนี้
เลิกแล้วบุญน่ะเพิ่นเลิกแล้ว
ยัง
หาบน
มันบ่เลิก
อัพคลิปอัพหยังก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อบุญเลย
อ่ะอยู่บนนี้เนาะ
เจ้าก็มาอยู่
ฮะ
เจ้าก็มามัน
ดินบุญไทยดินบุญไทย
เงิน
ดินบุญอยู่บ้านนี่ บุญนะวันที่อะไรก็บุญนะ
ลืม
ลืมแล้วจ้อยบ่ได้มาลิ้นมากินน้ำดอกคันว่าซะเนาะบ่ได้กินซี้นงัวย้อนดอก
อ๋อลืมเอาบอกเลยได้ลืม เอาบอก
ตอนนั้นเพิ่นว่ายังเก้ามื้อแม่นบ่ใช่ว่า เบิ่งดูหั่น ลองปิดเบิ่งนี่อะไรไปแล้ว
อืมส่งเจ้าเปื้อนเจ้าข้างหลังน่ะหนังปูน
นี่นั่งนะเนาะเสื้อนะสีดำพี่น้องเลย คักปานยังเนาะ ไปลงกับแม่นะเนาะ เอ้า แมวหัวฟาดพื้นดังโป๊กเลยนี่ <laughs> อย่างนั้นตกมาถึงนี่โป๊ะเลยพี่น้องเลยเนาะ
แม่นว่าบางบอนก็โอนได้อยู่เซเว่นมัน
เบิ่งลูกกล้องมันบ่ได้ดำคืออันผีบ่เนาะสายผ้าเนาะ
บ่
ดำคือลือคือทานนี่บ่ไหวแล้วเนาะ คนแห่งคนดำอยู่พี่น้องเอ้ยแห่งดำแห่งค่ำเข้ากันโอ
เออ้
ย
ก็ดำอยู่ได้หน่อยหนึ่ง
อันนะ ให้ดำกันระหว่างสายผ้ากับข่อยบัดเนี้ย
มันสองอะไร
เดี๋ยวสายผ้าเอ้ยไปออกจากกล้องเฮาครบเลยงานนี่ ตัวอาบน้ำอาบอยู่ในบ่หรือว่า มีอาบอยู่นอก
อ่าพี่น้องไปเขา
มันบ่ลงปานใดเนาะ
เอามีห้องน้ำคืออาบอยู่เนาะ
ปอ สายผ้า มานี่มานี่ เอานั่งลง นั่งลง
มีหยัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หวายเนี่ยมาเบิ่งอีก
ย้านบ่สายฟ้าก็ย้านบ่บ่
บ่ย่านดอกอย่าจับมันคนนั้นบ่งคืออันเจ้าจับปีที่แล้วแน่เนี่ยอย่าเฮ็ดมันนะโอ้ย เบิ่งแน่คนสำราบเนี่ย เอ้าบอกให้ยาก็บ่ยาบัดนี้
เด้อไปเด้อ ไปเด้อ
เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเงา เงาแตกเหงือกรถเนาะ
คนเด้
ปีกาย
เดี๋ยวมาใส่
ปี ไหน
มึงกระโดดเขาโหกินแล้วยังกระลง
เห็นไหม ลงอย่างก็ลงเราไม่ได้เมาบ่
พันบ่ ที่พันบ่
มาเลยเนาะ นี่ ลงอย่างก็ลงอ้าวบ่เวียดบ่ลงคลิปได้นี่จริงๆแล้วมันบ่ได้เลยนี่
ได้เน็ตแห้ง
อยู่นี่แต่เก่าเนาะพอเวียดแต่เก่ามาอยู่นี่บ่ได้พี่น้อง
จะแบบให้เน็ตแห้งบ่พุ่น
อยู่ไสเอ้ยเก้ยเก้ย
เอากระตูปงเอี่ยม
ห่วยห่วย
แม่กระตูปงเอี่ยมมาพุ่นขึ้นไปนั่งนะ
เอ้บ่ไปเลย
ขึ้นก็ต้องขึ้นไปใกล้กระตูปงเอี่ยมอีกได้ เต็มที่ย่านนะ
ขึ้นและหลังคาขึ้นแล้วคันบ่ปานนั่นล่ะ
กูมีน้ำ
หรือว่าทั้ง ก่อสร้างเนาะก่อสร้างก็ไม่สร้างตอนนี้ยังเข้าแบบอยู่พี่น้องเอ้ยหลังจากเข้าแบบเข้าหยังแล้วก็ สิเทแล้วก็อาจจะได้มาก่อตรงนี้บัดนี้เนาะ แต่ทั้งน้องบุญทวีพุ่นคิดนักแหละไปบอกแม่ฝากเงิน
กูมีบอก
มาทางธนาคารว่าซั่น <laughs> เข้าทางธนาคารลองเบิ่งเนาะเพราะว่า
เว้ย
ลองเบิ่งนะแต่ก็มัน
เว้นแกซื้อยาชายเธอเอาเว้น
บ่มีปัญหาได้พี่น้องเนาะแต่ก็บ่มีปัญหาดอก
เว้นนี่ก็ดึงเขากลุ่มตลอด
โทรหาผู้หนึ่งบ่ได้บ่คือว่าให้ดึงเข้ากลุ่ม
แม่เขามีแต่โทรกลุ่มเดียว
เมื่อวานนี่น่ะไป
เขาสั่งกลุ่ม
บ้านแก้งกระเบาเนาะครอบครัว
แต่ เขา ดูได้แต่ตอนนี้ปิด
ห้าคนเนาะ แม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเลย ได้รับข่าวดีโชคดีแต่ว่าตัวเราพี่น้องเนาะไปหั่นได้คลิปหนึงก็พากันมาพี่น้องเมื่อวานนี่ ตอนแรกว่าขึ้นมาหาสายฟ้าคือกันแหละวานนี่ก็ได้แต่ว่าบ่ได้ขึ้นมาซัก
ไป
สิมื้อนำบ่สิมื้อไอ้นี่
อืม ไป
ฮะ
น้ำ มา
เอิ้นก็มา ไปใช้คืออยากให้มาเล่นน้ำซื่อๆนี่ บ่ อยากมาเล่นน้ำบ่ ไปเดี๋ยวไปเอาน้ำข้าวอยู่กับตารถไปเนาะซื้อมาอยู่พี่น้องเลย
กันเด้ เอาให้ไปใส่
เฮ้ยเรามาเลย
หมดเสือ มาเอา
เอาเราจะไปใช้บ่ใช้เราก็มานี่แหละ เราบ่มาหาเจ้าว่าฉันน่ะใช้รถเราก็บ่เห็นบาด แหมบัดนี้เราบ่มาหาครับ เจ้ามีแต่ว่าเราเมาเฮ้ย ทางทางเขายังเนาะ
บ่เห็นแล้ว บ่ยังบอกโต
เขาแบบได้ปกกระทั่งนี่เนาะว้ายคือคืนคืออัน ว่าขอโทษนะคือส่งย่านขี่แต่ทั้งนี้ <laughs> ยังพันจิกบ่
เจ้าตัวเฮา
ไอ้
เห็นแล้วเหรอก็ใช่นะ
พูดแล้วอยู่พูดพูด
เด้
แล้วลี่อยู่
ไม่หรอกข้างเลย
<laughs>
ได้หรอกอีกแล้ว การตู้ทำไมให้มันให้ การตู้ไปตู้มากขาดใจเนาะ ตู้กินน้ำบ่เดี๋ยวตู้คืออัน ตู้คืออันคนยางโอเป็นนะตู้รูดไป แต่ว่าถ้ามันเนาะแต่ว่าทางโรงเรียนนี่
เพิ่นอยากเมือนำละบาดนี้
เงินน้ำบ่ เป็นครับบ่
ขี่ได้อยู่บ่ใส่ผ้าอ้วนช้ำ
ครับอยู่บ่ เนาะ เพราะว่าตัวนี้เจ้าไปให้พอช่างเด้อตัวนี้เด้อ
อ้าวเจ้าคือเอามีภาษา
มีพอช้างแต่ว่าเบาชื่อมาบ่คู่กันเพราะว่าตอนแรกอ่ะ อันนี้สายผ้ากับบุญทวีแต่ก็พอช้างเนาะแต่เก่าพี่น้องเอ้ย จับก่อนเดี๋ยวจะเอาขนมให้น้ำก่อนเพราะว่าบ่แห้งนะพี่น้องเนาะ เราจะเมื่อต้องลูกสาว
ปันหมู่นำเด้อ
ปั่นกันกินแหละพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งย่านสายผ้าโกงนี่อันนี้สายผ้าอันนี้บุญทวี นี่พอสร้างอันนี้แม่สร้าง
แล้วก็หมู่
อันนี้น้องต่อเนาะ โอ้ของเจ้าได้กำไรได้ให้ได้น้ำพ่อมา พี่น้องเอ้ย
ไป
บ่เวียดชื่อมาแก้กินอันแทนข้าวเช้าโอ้ยท่านซะเนาะยังทันได้กินข้าวเช้าแล้วก็
เอาเจ้ามันต้องมีกิ๊บปะ
รวมกันมา ต้มมีบ่าวไปซื้อมีมาบ่ะ
มันมีอยู่
มีก็มีเพิ่นบ่กล้ากินแล้วเพิ่นเอามาให้เจ้า
มีไข่น้ำ
มีไข่พร้อมโอ้แซ่บเด้ออร่อย เป็นบ่อยากให้หมู่เมื่อชวนหาต้มหันต้มนี่เด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิได้เมื่อคือว่าแหละเนาะบางเทื่อบางที่อาจจะได้เวสาวจอยอยู่เอาบ่
ไปนะ แซ่บอยู่บ่
เออก็ใครก็ไม่ดีดอันกี่ชบอยู่
แซ่บอยู่บ่
ใครก็ชบแตกอยู่
แซ่บอยู่บ่
ขนมนี่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้คือกันนะพี่น้องเนาะบางอันก็มันสิใหม่ๆ บางอันก็มันสิบ่ใหม่นี่คือตัวนี้บ่ไหม้นี่อันนี้นี่ไหม้นี่ น้ำใส่ผ้าก็บ่ได้ไหม้อะ มันยังแก้กินได้ใส่มันนี่ คือไอ้ตั้งน้ำหวานแท้เนาะ
อันนั้นว่าก็เป็นไข้อยู่เท่าใดมื้อเลยยังบ่เซาอยู่
ไม่ใช่ก็ไปซื้อนมปัง
เนาะเอาขนมให้ยังซื้อขนมอยู่
นม ไปซื้อน้ำข้าว
น้องพ่อบ่ น้องพ่อไปซื้อมาให้
ขวดหนึ่ง อ้าวทำไมอีกขวด
มึงอ่ะไปโทรหารถนี่
เขามีเพชรเจ้า นะ
นี่นะเงินเจ้าว่าเจ้าเห็นเฟซได้อยู่เจ้าคือบ่ส่งคำตอบไว้
มันยังเน้นกับบอก
ชื่อเฟซเจ้าได้อ่ะชื่อเฟซเจ้าอ่ะ
เอาว่า
เนาะ
เพื่อนก็บอกน้ำเพื่อนบอกละ
ไป โอ้เพื่อได้จับโทรศัพท์บอต้าเพิ่นมีความลับเด้บอต้า บอต้าเรามีความลับบอต้าน่ะจับบ่ได้
มีเลย เลยให้คำหลับกัน
มีรถไฟ ได้
แล้วก็เป็น ยังไง
ชื่อได้บางง่ายๆเนาะ
เลยเบิ้งเขาก็ลืมแหละ เขาก็ยังเป็น เจ้าซื้อมาบ่ครบ
ขอโทษขออภัยมันแหล้วแต่เก่า เลยเอาไม่มีส่งให้น้องเจ้าก็พอสร้างเนาะ
เจ้าซื้อมาสามอันสี่อัน
วันนี้ต้องซื้อมาสี่อันบัดนี้เนาะ ห้าอันไหนวะจึงถูกกัน
หาจังได๋
เอ้า หนึ่งเจ้า สองบุญทวีสามน้องต่อ สี่พอสร้างห้าแม่สร้างแม่นบ่ใช่
เอาเป็นแม่สาวเมื่อเด้
แม่สร้างเมื่อกับกำไร
เออก็ได้ยินชอบกวด
ไผกินสองขวดนะไผชากินสองขวด
เอาเลย
คันชักยามันชักสองเข็มเนาะผู้เดียวเนาะ
หาว่ามีท่อจะชื่อมาแบบใด
โอ้ย เพิ่นหมอโทรให้เพราะว่าเพิ่นเห็นเมียอ้ายเขาไปซื้อน้ำ
นะ
แต่เก่านะอ้ายเขาไปผู้เดียวแล้วเพิ่นใจดี มื้อนี้เขาไปกับเมียรถ เพิ่นบ่ให้บัดนี้ว่าโอ้ย
เฮ็ดจังได๋จะได้กินบ่บัด
เอิ้นแกะให้ แกะได้บ่
นี่
แขวแหนเลยบัดนี้
เกี่ยวเห็นปวดปวดขึ้นวายเห็นมากระบกนี่แหละ ไหนบอกมาเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวมันเยียมา ทั้งพอสร้างกับปอกปอกปอกอยู่พี่น้องเอ้ยเขาแบบแล้วแล้วก็อีที่แหละเนาะ บ่เวียดแก้ให้ก็บ่ได้คือกันเอ้ยตกใจดิ
กินจากหลอดเด้
แต่ว่ายันมันล้มเหมือนหยังดอก
ถมงายท้องบางงางมาแล้วเจ้า
เออขาชี้ปังงาน บ่ต่างหยังกันกับอันงัวตกตะพังห้วยอะพี่น้องเนาะ รถล่างแล่น บึ้มเนาะ ไปจ้ะเดี๋ยวเข้าไปเฮือนไปหยังก่อนพี่น้องเนาะ สิได้กลับคือว่าแหละ เมื่อนำบ่
เออ
สาวจ้อยอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าสิไปหาทางสาวจ้อยไปนำได้ก่อน ได้จักบ่สาวจ้อย เคยเห็นบ่
บุ
เราว่าเราเคยมาหาเจ้า
ไหน
ตั้งแต่เฮือนเจ้าเป็นตั้งแต่ ทางเพิ่นมาเบิ่ง เราขึ้นมากับเอื้อบุญ
แล้วก็รับหน้าทาง เราอย่าง
เคยเห็นบ่
เรือบุญอยู่นี่
เออเคยเห็นเราบ่
เคย
เรามากับลูกเราคนหนึ่ง
เหนื่อยถูกแล้วถูกแล้ว แล้วอยากไปเอาจากข้าง
ป๊อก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 อยู่เนาะไปเรื่องไหนบ่สร้างเด้อเห็นด้วยเด้อ
อยากกระปูด
โอ้กินบ่ได้ยังน้อยน้อยกินก็ยาเนาะมัน กินแต่น้อยหลายก็เป็นเบาหวานได้พี่น้องเอ้ยเอ็ม
ตำรวจนะ
ร้อยแม่นเป็นเบาหวาน
ขึ้น
โอ้ยอย่าเว้าโอ้ กินหลายคือเจ้าก็สิเป็นเบาหวานนิดหน่อยนี่
ยัง น้ำมะพร้าว บิ๊กบิ๊ก แกรถจ้ะ
เอาได้ น่ะไปเจเฮียแล้วไปจักน้องพี่น้องเนาะ แต่ผ้าเสื่องไว้แล้วไปจัก
หนูคิมคัดเก็บไว้ยัง คิมคัดเก็บ
เก็บไว้ตุ้ยมือตุ้ยหยังนะจน ตำมือตำเสียนตำหยังเนาะ ทำเนี่ยไว้ก่อนเนาะ เนาะบัดนี้ก็ว่าผัดไทย ไปให้น้องเพิ่นนั่นไปถ่ายคลิปถ่ายหยังก่อนเนาะนั่งเว้าพื้นน้ำบ่เวียดนั่งได้มื้อได้พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวบ่เวียดลงคลิปก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวย่างเข้าไป 7 นาทีเนาะ รถเก็บปูเก็บปลาเพิ่นไปแล้วพี่น้องเลยเนาะ ไปเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งน้ำนี่ก่อนพี่น้องเลยเพิ่นใหญ่พอสร้างหมดเลยสิลืมเลยเนาะสายผ้านี่พี่น้อง เพื่อก็จะเดินทางแหละพี่น้องเนาะเดินทางไปทั้งบ้านเนินซัน สาวจ้อยพุ่นละเนาะหรือว่าจังไรพี่น้องถ้ารุ่นไปขึ้นโต๊ะน้ำกันว่า น้องเราเดือดไปฮอดไผ บ่ได้หาซุปเปอร์ซุปเขียวเนาะ
มีบ่
แล้วพี่น้อง ปีนเพิ่นก็ยัง เต็มจื้อคืออยู่นี่คือเก่าเนาะ ยังทันได้ลงมือพี่น้องเอ้ย มา มันหยัง ให้พ่อช่างแล้วบ่
เราบ่ดื่ม
เราบ่ดื่ม
เราดื่มแล้ว แต่เรายังบ่อยากดื่ม
หาหยังอีกแล้วบัดนี้ หัวอาหารแมว สิเกลือแมวอีกแหละ
เพื่อเก็บไว้ปะเนี่ย
ให้มันกินเทื่อหน่อยเอาอย่าให้มันกินหลายไปเผาเด้อพี่น้องเอ้ย สิเกลือแมวเกลือมือเพิ่นอีกล่ะเนาะ
ลูกเกลือมันเกลือแล้วก็เกลือซ้ำก็ มือละซองมือ
มือให้มันมือละช่อง
เนี่ยมันจะห่อ หนึ่ง สอง สี่ ห้า
นี่ช่องบัดนี้
ເຫຼືອເກົ້າຊອງ.
เหลือเก้าซองได้ก็ได้จักมื้อละบัดนี้
เก้ามื้อ
เออก็เดี๋ยวว่าเก้าซองได้30,000โธ่ <laughs> ไปใช่สิกลับป้าเด้อ
ฮะ
เอ้า
บ่ให้เมือ
ยังบ่ให้เมือบาดเอ้า
เด้มีไข่
เออ
ต้องกินปะ
ต้มกินไปดิ
ไปต้องกินมื้อนี้
ก่อนพอสร้างมื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อน
มื้อนี้มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้แล้วมื้อนี้
จะไปไส
หืม
จะไปไส
เออมีแหล้วทางไปเนาะ
บ่ให้ไป
ไม่ไปอีกโอ้ยว่าบ่เฮ้ย เห็นกินข้าวแล้วแน่อีกโอ้ยเนาะ ไปไปพี่น้องเอ้ยขอตัวล่ำลาก่อนเนาะว่าหยอกว่าแซวน้องเสียผ้ามาหาแล้วแม่นบ่อยากให้เมื่อแล้วนะพี่น้องเอ้ย ไปเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาไทยนี่ทางเวียดเองขอตัวล่ำลาก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี